สวัสดีครับ บรรยากาศยามเย็นครับ เข้ามาแล้วแชร์หน่อยครับ แชร์ดิ เอาพี่ย้ายหน่อยพี่ แชร์ไปหน่อยครับ เข้ามาแล้วแชร์ไปหน่อยครับ มาดูคันนี้ครับ ครับเดี๋ยวจัดให้ครับอาจารย์เต่าจัดให้ดูทุกคันครับ ขอบคุณมากครับพี่วิวัฒน์ นี่ทำท่อมาครับโชว์หนะครับ เสียงท่อเพราะครับไม่ดังมากครับ อันนี้รถของพี่ต้นครับ หน้ายก สิบเอ็ด นิ้วหลังเก้านิ้วครับ
อันนี้มาขึ้นมาขึ้นโอ้มันตาเนาะ
ยางตอนนี้ใส่สาม สามสิบเจ็ดอยู่ครับรอยางสี่สิบอยู่
โอ้โหเรียนเพื่อนเนาะ
ดูความสูงครับ พี่เนสูงประมาณร้อยทั้งเนสูงประมาณร้อย
หกสิบเจ็ด
ร้อยหกสิบเจ็ด <laughs> สูงกว่าคนนี่ครับ
เดินเอาเดินขวาขึ้นขวาขึ้นเดินขวาลัดลัดรถไปไม่ได้ดู
แม็กเป็นยี่สิบคูณสิบสี่ออฟเซ็ตลบเจ็ดสิบหกครับ ยางสามสิบเจ็ดครับแต่นี้ใส่รอไปก่อน รอใส่ยางสี่สิบครับกำลังสั่งมาอยู่ ทุกยศตัวนี้เป็นของ เคการกึงครับ เป็นชุดต่างพิเศษ โช้คหน้าเป็นของโปรเทนเดอร์ โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาแล้วแชร์ให้หน่อยครับ มีการสะบัดด้วยครับ สวัสดีคนดู หนึ่งหมื่นกว่าคนครับ โช้คหลังคันนี้เป็น บายพาสครับ โช้คบายพาส ที่ไม่มีครับพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตจ้างมาให้หน่อยครับ ตัวนี้เป็น wide body wide body ของงานของภูคาครับ ออกแบบเองครับ ผู้ชมตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันคนขอบคุณมากครับแชร์ไปครับ พูดไม่เก่งนะครับ มี wide body จะ ตัวนี้จะสั่งทำขึ้นมาพิเศษครับ ข้างหน้าครับดู หน้ายังยังทำไม่เสร็จครับยังออกแบบไม่เสร็จเป็นตัวเดิมอยู่ ตรงนี้ยัง ตรงนิ้วผมเนี่ยครับยัง กำลังออกแบบอยู่ จะทำมาให้มันเสมอกับ ตัว wide body ครับ ไปต่อกันที่รถผมเลยครับ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจครับพี่เบิร์ต พูดไม่ค่อยแต่รักหมดใจ รู้เท่าไรจะหาให้เธอ อันนี้รถผมครับ ยกหน้า ห้าจุดห้า หลัง สี่จุดห้า ครับ แม็ก เป็น ยี่สิบคูณสิบสอง ออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่ โช้คเป็น โบเทนเดอร์ทับแทง ปรับแปดระดับครับ ทับแทงแยก ปีกนกของ โล่ง พูดไม่พูดไม่ถูก ปีกนกงานของช่างโย่งครับ กันชนหน้าของภูคาออฟโรดครับ ฝากระโปรงดำครับ บันไดข้างของครับ ตรงสครับเพจที่เป็นสีขาวสามารถเลือกสีได้นะครับ โช้คหลังเป็นทับแท้งปรับแปดระดับเหมือนกันครับ กันชนหลังเป็นของออปชั่นครับ เปลี่ยนนะครับ มาดูคันนี้ครับของช่างใหญ่ครับ แบกเป็น สิบสอง อ่าไม่ใช่ครับพูดผิด แม็กเป็นยี่สิบคูณสิบสองออฟเซ็ตลบสี่สี่ครับยางสามสิบแปด สิบห้าจุดห้า อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ลองอะแดปเตอร์เพิ่มมาอีกสามนิ้วครับ ชุดยกเป็นของ เจ การ เคการกึ่งครับ ตัวนี้เป็นโช้คเดิมปีกนกเดิมครับ
ยังจะเปิดนี่เลย
นี่ครับ โช้คเดิมปีกนกเดิมครับ ชุดโช้คของช่างเค ออกแบบมา สามารถใช้กับโช้คเดิมได้และสามารถ อัพไปเป็นโช้คแต่งได้ครับ ทำมารองรับครับ ของ ภูคาออฟโรดครับ แล้วเพิ่มด้วยปัก ไปดูแม็กครับไปดูแม็ก แม็กยางครับ แม็กเราก็มีไว้บริการนะครับ แม็ก สามลายนี้ ลายขวามือสุด จองไปแล้วครับวันนี้ ติดตั้งสิ้นเดือน เหลือสองลายนี้ครับ ราคาไม่แรงครับ
อันนี้ก็
สนใจทักมาคุยกันได้เลยครับ เอ็ก เอฟ ก็มีนะครับ เอ็ก เอ็กซ์ สั่งได้ครับทักมาถามได้ครับ เอ็ก เอฟ
ไม่ยางสองเก้าห้ากับเดือด
ตัวนี้ตัวแดง เอ็ก เอฟ สีแดงนี้
สองเก้าห้า
กลางเดือนหน้าจะเข้ามาครับ สนใจจับจองมาได้เลยครับ
เออ
ราคาไม่แรงครับ
ไอ้มามันจะใช่ของมึงเนาะ
ยางสามแปด
สองเก้าห้าเดือดสองเก้าห้าสองเก้าห้าจะกว้างสองเก้าห้า
สามเจ็ด มีไว้คอยบริการครับ ที่ฟูเอลนี้เขาขายเท่าไหร่
สี่ห้า
อันนี้ลูกค้าเพิ่งถอดครับใส่ได้ไม่ถึงเดือนครับ ป้ายแดงคันที่ส่งงานไปเมื่อวานนะครับ พอดีมาอัพเป็นยางเป็นลบสี่สี่ สี่หมื่นห้าครับ สนใจทักมาถามได้ครับ แม็กแท้ครับฟูเอล
ยาง
สิบหก
มา
กว้างเก้ามั้งครับลบ ออฟศูนย์มั้งพี่
ออฟศูนย์ว่างแปด
กว้างแปดออฟศูนย์ครับ ยางเป็น บี เอฟ เค โอ เค เอ็ม ที ครับ สามสิบแปด อ่าไม่ใช่ครับ สองแปดห้าเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบหก
เออสามสามมันก็เทียบก็ยังเลยแต่ก็นะ สองสองห้าหน้าแคบแต่สองสามสองสามมันนอกที่สองที่ห้า
สามสามต้องสามสามศูนย์ห้า
น้องสูงเนี่ยใกล้เคียงกันไอ้พวกนี้นะ แต่ว่าไอ้สี่ชุดเนี่ยนะสี่ห้าตอนนี้
นี่ชุดยกครับ
สี่ชุดประเภท สองแปดห้าสี่
รอแม็ก เอส เอส กำลังเดินทางมาอาทิตย์หน้าครับ
เนี่ย สองเก้าห้า
แชร์ไปนะครับ
สองเก้าห้าในความกว้าง
ผมพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ
รุดมานะ
แต่อยากไลฟ์รู้สึกอยากไลฟ์วันนี้ โอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แม็กชุดยกทักเข้ามาถามได้ครับ ทักถามผมได้ถามช่างเนได้ถามพี่ต้นได้ครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ